สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกเช่นเคยในรายวิชาเทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการแทรกวัตถุในตารางทำงานกันนะคะการแทรกนั้นมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยนะคะ มาดูอันแรกนะคะ จะเป็นการแทรกรูปภาพในตารางนะคะทำอย่างไรบ้างก็คือ 1นะคะ ให้คลิกแท็บแทรกหรือว่า insert นั่นเอง 2นะคะ คลิกรูปภาพนะคะ โลโก้จะเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ หรือภาษาอังกฤษจะแปลว่า picture picture แล้วก็ 3 นะคะ ให้คลิกเลือกโฟลเดอร์ที่มีรูปภาพนั่นเอง 4 แล้วก็คลิกเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็ 5 คลิกคำว่าแทรกนะคะ หรือว่า insert นั่นเองดังภาพแบบนี้นะคะ เราต้องดูที่โฟลเดอร์ก่อนว่ารูปภาพเราอยู่โฟลเดอร์ไหนนั่นเอง แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะแทรกลงมา แล้วก็กดตกลงแทรกลงมาได้เลย แล้วก็จัดตำแหน่งหรือย่อขยายตามที่เราต้องการได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าโปรแกรม Excel เลยนะคะ แล้วก็กด Workbook เปล่านะคะเรามาดูอันดับแรกนะคะ ให้ไปที่แท็บเครื่องมือแทรกนะคะ ตรงนี้ข้างๆกับว่าหน้าแรกนะคะ ให้กดคลิกลงไป เห็นไหมคะว่าจะมีตรงโลโก้คำว่ารูปภาพนะคะ หรือว่า Picture นั่นเอง ให้เราคลิกนะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะ ให้กดคำว่าอุปกรณ์นี้จากไฟล์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปภาพที่เราได้ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ให้เราดูด้านบนว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์ไหน หรือว่าเราจะมาดูอันข้างๆซ้ายมือนี้นะคะ รูปภาพของครูนะคะ จะอยู่ในดาวน์โหลดครูก็คลิกที่ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะแทรกลงมานะคะเป็นรูปนี้นะ เป็นรูปนี้ที่ครูจะต้องเอาลงมา แล้วครูก็คลิกนะคะ รูปภาพแล้วก็กดแทรกลงมาเลย เห็นไหมคะว่าก็มีรูปภาพปรากฏขึ้นมาแล้ว เราสามารถปรับย่อขยายตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือจัดตำแหน่งที่เราให้เหมาะสมตามงานของเรานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแทรกรูปร่างอัตโนมัตินะคะ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ก็คือ 1. คลิกเมนูแทรกนะคะ หรือว่า insert 2 ก็คือให้คลิกรูปร่างนะคะสัญลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะต้องเลือกรูปแบบของรูปร่างที่เราต้องการนั่นเองนะคะเมื่อเราคลิกเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ ก็คือจะมีรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะคะ มีลูกศร มีห้าเหลี่ยม มีหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็4นะคะเราก็จะคลิกแล้วก็ลากเมาส์นั่นเองเพื่อสร้างรูปร่างนะคะ แล้วก็5คลิกเมนูรูปแบบนะคะ แล้วก็เลือกลักษณะรูปร่างนะคะ แล้วก็ตกแต่งรูปร่างตามที่เราต้องการนะคะ ที่เราตกแต่งนะคะช่องตรง คำสั่งมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเขียนว่าสไตล์รูปร่างนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีเติมสีเปลี่ยนเส้นกรอบรูปร่างนะคะ หรือว่าเอฟเฟกต์รูปร่างนั่นเอง เราก็สามารถตกแต่งตามที่เราต้องการได้นะคะ เมื่ออันนี้จะเป็นเมื่อถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความลงไปในรูปร่างนะคะ เราต้องทำการอันแรกนะคะ เราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความใช่ไหม แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกข้อความ เลือกแก้ไขข้อความนะคะ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยแล้วก็2นะคะ ถ้าเราต้องการแทรกรูปภาพนะคะ เราก็ ให้คลิก เติมสีรูปร่างนะคะ แล้วจะมีคำว่า รูปภาพ แล้วก็ไปคลิกที่ เลือกรูปภาพนะคะ ได้เลย ทำยังไงบ้างนะคะ ให้เราเข้าโปรแกรมนะคะ ให้เราเข้าโปรแกรม Excel อันนี้เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ไหน ไปที่แทรกเหมือนเดิมนะคะ อยู่ข้างๆหน้าแรก แล้วดู คำสั่งว่ารูปร่างอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีรูปร่างรูปทรงต่างๆ หลายๆแบบเลยตามที่เราต้องการ อย่างเช่น ครูต้องการวงกลมแล้วกัน เมื่อเราคลิกที่เราต้องการแล้วเราก็กดนะคะ คลิก ค้างไว้แล้วเราก็กดลากลงมานะคะ แบบนี้ นะคะ มันจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ทุกอันเลยทุกครั้งที่เราเพิ่มลงมานะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ให้เรามาดูตรงนี้ แท็บคำว่าสไตล์รูปร่างนะคะ ให้เราลองกดลงมา มันจะมีหลายสีนะคะ หลายแบบ หลายลักษณะเนาะ นะคะอย่างเช่นแบบนี้ หรือถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีข้างใน เราก็มาดูตรงที่เติมสีรูปร่างนะคะ เราก็คลิกลงไป แล้วเราก็เลือกสีได้เลย หรือว่าเส้นกรอบรูปร่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นเส้นขอบ เส้นขอบของวงกลมนะคะ สมมติมันเป็นสีน้ำเงินอยู่ เราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ สีเขียว อันนี้มันจะเป็นลักษณะของสีเล็กๆ ถ้าเราต้องการความหนาของมัน แล้วก็คลิกที่เส้นกรอบเหมือนกัน แล้วเราก็เลื่อนลงมาความหนา มันจะมีหลายขนาดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเส้น เราต้องการเส้นแบบเส้นปะ เส้นทึบ หรือว่าเส้นแบบไหนนะคะ เราก็เลือกตรงนี้ได้เลย แบบนี้นะคะ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นเงาแสงสะท้อนต่างๆของรูปทรงรูปร่างนั่นเองนะคะ มันจะมีแบบให้เราดูอย่างนี้นะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงของมันนะคะ ถ้าเป็นเงา มันก็จะเป็นเงา เงาข้างหลัง ประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนลองคลิกและลองทำได้เลยนะคะ และถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความใช่ไหมพิมพ์ข้อความเข้าไปในรูปร่างของเราให้คลิกขวาที่เมาส์นะคะ และก็ไปแก้ไขข้อความ แก้ไขข้อความ มันจะมี cursor กระพริบของข้อความขึ้นมา เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ เราจะพิมพ์หัวข้องานก็ได้หรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้ที่เราต้องการที่จะพิมพ์มันลงไปนะคะอย่างเช่นแบบนี้ เช่นครูพิมพ์ชื่อครูลงไปแล้วกัน แบบนี้นะคะ และอีกแบบหนึ่งที่ครูบอกไว้ก็คือถ้าเราต้องการที่จะ ไม่อยากได้สี เราอยากจะแทรกรูปภาพลงไปใน รูปร่างของเรานะคะ ง่ายๆก็คือให้คลิกขวาเหมือนเดิม คลิกขวาที่เมาส์นะคะ แล้วไปที่คำว่าเติมนะคะ ตรงถังนะคะ ตรงถังสี คลิกลงไป มันจะมีให้เลื่อนลงมาดู มันจะมีคำว่ารูปภาพนะคะ ให้เราคลิกนะคะ รูปภาพ แล้วเราก็เอามาจากไฟล์นะคะ เราโหลดมาจากไฟล์ และยังไงต่อแล้วก็ต้องมาเลื่อนดู โฟลเดอร์ที่เราเอารูปภาพไว้นั่นเองนะคะครูก็เอาไว้ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมครูคลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพ แล้วเราก็กดแทรกลงมา เห็นไหมคะว่า มันก็จะมีเห็นไหมอยู่ในรูปร่างที่เราเลือกมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแทรกรูปร่างนะคะ การแทรกรูปร่างอัตโนมัตินั่นเองนะคะ งานในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการแทรกรูปภาพว่ามีอะไรบ้างนะคะ และก็2ขั้นตอนการแทรกรูปร่างอัตโนมัติว่ามีอะไรบ้างนะคะ จงอธิบายมาเป็นข้อๆนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ก็แค่นี้นะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ